วันนี้จะมาแบ่งปันอาหารสมองเรื่องของการลงมือทำโอเคขอบคุณครับนะครับ กี่คนในที่นี้ครับที่ติดในเรื่องของการลงมือทำคือรู้นะว่าอยากจะประสบความสำเร็จ รู้ว่าต้องทำอะไร รู้ว่าควรทำอะไรด้วย แต่ก็ไม่ลงมือทำสักที ใครติดปัญหานี้พิมพ์ติดมาให้หน่อยละกันนะครับ ใครติดปัญหานี้พิมพ์ติดมาให้หน่อยละกัน สวัสดีครับพี่อาร์ตี้ สวัสดีครับพี่ชาและทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคนที่อยู่ในแต่ละช่องทางด้วยนะครับ ใครติดปัญหานี้พิมพ์หน่อยครับว่าติดครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่ติดไม่ติด โอ้โหเก่งมากเลยถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราได้รับ inbox เยอะมากนะครับในแต่ละวันรวมถึงเนี่ยการที่เจอลูกศิษย์นะครับในสัมมนาต่างๆ หรือว่าตามคอร์สออนไลน์เขารู้นะว่าเขาต้องทำอะไร คุณเชื่อไหมครับเวลาที่โอป้าเนี่ยตามการบ้านนักเรียน เอ๊ะเจ็ดวันทำไมยังไม่ทำพอเจ็ดวันที่สองอ่ะคืออาทิตย์ที่สองก็ยังไม่ทำอีก มันแปลว่าอะไรนะจริงๆเขารู้ว่าเขามีอะไรที่จะต้องทำแต่เขาไม่ทำมันติดตรงไหนนะ มีใครในที่นี้ครับคิดว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันโคตรยากนะพิมพ์มาเลยครับว่ายาก การเริ่มต้นเนี่ยสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายากจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจที่คุณจะเริ่มต้นเนี่ยมันมันคิดนานเกินไปจำไว้นะครับ ถ้าคุณจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง คิดให้เร็ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดนาน สมองเนี่ยจะเข้าใจว่ามันยุ่งยาก ยิ่งคุณคิดนานเท่าไหร่ ยิ่งคุณตั้งคำถามวกไปวนมาเท่าไหร่ นี่แหละครับ สมองจะแปลว่า ยากจำไว้นะครับ ถ้าคุณคิดสมมติว่าคุณคิดโปรเจกต์ A คุณจะทำอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณ แล้วคุณเนี่ยคิดนานเกินไป สมองจะแปลว่ามันยุ่งยากและมันต้องเปลืองพลังงานในการคิด เพราะฉะนั้นยิ่งคิดนานเท่าไหร่ยิ่งเปลืองพลังงาน คำตอบที่สำคัญนะครับก็คือยิ่งสมองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องยุ่งยากและเปลืองพลังงาน มันจะตัดนะครับทุกอย่างทิ้งที่คุณต้องการ โดยการให้พฤติกรรมที่คุณพูดคำว่าไม่ เช่น ไม่มีเวลา ไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆ เดี๋ยวก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันจะผัดผ่อนออกไป คุณเคยหงุดหงิดนะเสียงเพลงดังๆ หรือว่าเสียงคนพูดดังๆไหมแล้วคุณก็อยากจะไปจากตรงจุดนั้น น่าจะเคยเนาะโอป้าเป็นบ่อยนะ สมมติว่าเราเนี่ยนั่งต้องการแบบความเงียบจริงๆนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปเจอคนที่เขาเนี่ยเสียงดังๆ อยากจะอยากไล่อะเอออยากไปไกลๆ เราก็จะขยับไป มึงไม่ไปกูไปเองอ่าถ้ามึงยังเสียงดังใช่ไหมอ่ะมึงไม่ไปกูไปเอง กูไปจากตรงนี้ก็ได้ เหมือนกันเลยครับ สมองถ้ารู้สึกว่ามันรำคาญ ที่คุณคิดนานไป มันก็จะ move on จากจุดนั้นครับ say no ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับทำไมคุณถึงไม่ลงมือทำสักที เพราะว่าสิ่งสำคัญครับ คุณคิดนาน คุณทำให้สมองรู้สึกว่ามันยุ่งยากคุณทำให้สมองรู้สึกว่ามันมันเปลืองพลังงานนะพอมันเปลืองพลังงานพอมันยากใครล่ะจะอยากทำเรื่องยุ่งยากใครล่ะจะอยากใช้พลังงานเยอะคุณว่าไหมอ่ะใคร get ตรงนี้พิมพ์ get มาให้หน่อยครับอาหารสมองสั้นๆนะแต่ว่าทรงพลังมากๆนะในรูปแบบของไลฟ์สดนะครับใครอยากฟังย้อนหลังตรงไหนเนี่ยก็ไปฟังย้อนหลังที่ YouTube โอปป้าอิสานได้แต่ว่าอาจจะอัปโหลดช้าหน่อยนะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นฟังสดดีที่สุดไลฟ์สดของเราเนี่ยปกติจะมีทุก เก้าโมงเช้านะครับของวันพุธและเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยอาจจะเป็น special class โอเคไหมครับเพราะว่าแบบคิวยาวเหลือเกินนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับต่อไปนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างจะทำยังไงดีคะโอป้าคิดปุ๊บทำเลยไม่เกินห้าวินาที หรือบางคนเนี่ยเฮ้ยฉันไม่มีพื้นที่เผื่อใจฉันแบบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างเร็วๆก็มีวิธีการครับถ้าคุณทำห้าวินาทีไม่ได้ลองให้เวลาตัวเองอ้อล้อไม่เกินห้านาทีทำได้ไหมครับตั้งแต่ห้าวินาทีจนไปถึงห้านาทีทำได้ไหมใครทำได้พิมพ์ทำได้คือบางคนถ้าเกิดว่าเก่งหน่อยก็ทำห้าวิสิบวิสามสิบวิก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบลีลาเออคือแบบแบบมันเคยชินไงมันเคยชินที่ไม่ลงมือทำก็อะไรนะเอา เอาห้านาทีบางคนบอกโอเคเอาห้านาทีได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ห้าวิจนถึงห้านาทีคุณสามารถแบบลีลาได้โอเคไหมถ้าจะลีลาจริงๆขอเพียงแค่ไม่เกินห้านาทีนะเพราะฉะนั้นมันจะเคยตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเปลี่ยนทันทีที่จะเป็นห้าวิมันก็อาจจะยังไม่ได้สำหรับพี่ๆบางท่านเพราะว่าร่างกายเราจิตใจเราเนี่ยมันเคยชินครับกับการเซโนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราสอนให้สมองรู้จักคำว่ายากเหนื่อยใช้พลังงานเยอะจนเกินไปสวัสดีครับพี่รัฐและทุกคนพี่เล็กด้วยนะครับ เราสอนสมองเนี่ยมาทั้งชีวิตเราให้มันรู้จักคำว่ายาก เหนื่อยใช้พลังงานเยอะจนบ่อยละนะพอเราจะเปลี่ยนเป็นเฮ้ยโอป้าบอกห้าวิแล้วลงมือทำแม่งทำไม่ได้สักทีสุดท้ายมันก็จะยังมีเดี๋ยวก่อนเพราะอะไรครับไม่ต้องแปลกใจเราคุ้นเคยกับรูปแบบที่มันเคยเป็นแค่นั้นเองการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับจากการที่คุณเนี่ยไม่ต้องต่อต้านรูปแบบเดิมแต่พยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่เข้าใจสิ่งนี้ไหมครับไม่ต้องต่อต้านของเดิมแต่ว่าสร้างรูปแบบใหม่ที่คุณอยากจะเป็นเมื่อกี้โอป้าให้โจทย์คุณแล้วนะในการที่คุณไปฝึกทำห้าวินาทีถ้าอยากลีลาหน่อยก็ไม่เกินห้านาทีอะใครทำได้พิมพ์ทำได้มาหน่อยครับใครทำได้พิมพ์ทำได้มาหน่อยแล้วกันนะครับไม่เกินห้านาทีนะคือเร็วสุดคือห้าวิช้าสุดคือห้านาทีอ่ะใครรู้สึกว่าโอ้โหสบายสบายมากเลยแม่เมืองห้านาที คือบางครั้งเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกบีบด้วยกรอบของเวลามันก็จะทำให้เราเนี่ยอึดอัดน้อยลงนะอ่ะโทษทีรอเรือผิดนะอึดอัดน้อยลงนะครับสมองมันก็จะทำงานได้ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าถูกบังคับที่ให้ห้านาทีเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าถูกบังคับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอะไรอีกที่จะทำให้เราลงมือทำนะครับก็คือเรารู้สึกมีความสุข เรารู้สึกว่ามันโล่ง เรารู้สึกว่ามันสบายใจ อันนี้ก็จะทำให้สมองเนี่ยลงมือทำได้ดี คุณเชื่อไหมครับว่าหลายครั้งที่คุณไม่ลงมือทำเพราะบางครั้งคุณกังวล คุณเซ็ง คุณเบื่อ คุณกลัว คุณสงสัย คุณมีข้ออ้าง คุณรู้สึกว่าคุณกำลังดราม่ากับบางเรื่อง คุณอารมณ์ไม่ดี การลงมือทำเนี่ยต่อให้มันลงมือทำได้ ก็จะเป็นการลงมือทำที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนะครับ เพราะฉะนั้นใจร่มๆ ใจเย็นๆ มีสติ และค่อยลงมือทำจะดีที่สุด นั่นคือการลงมือทำที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม คุณว่าไหม ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ สวัสดีครับพี่จอย เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อต่อมาครับทำไมเราถึงจะลงมือทำได้มากขึ้น เฮ้ย วันนี้เราลงมือทำได้แล้ว พรุ่งนี้ก็อยากจะลงมือทำได้อีก มีกี่คนในที่นี้ครับ ที่วันนี้ลงมือทำได้ละตามที่ต้องการ พรุ่งนี้ก็อยากทำได้อีก เมื่อลืนอยากทำได้อีก คือแบบกูอยากเป็นคนที่มีวินัยโอป้า ฉันอยากเป็นคนที่มีวินัย ใครอยากมีวินัยพิมพ์เลยครับว่าอยาก อ่ะ ใครอยากพิมพ์อยากมาให้หน่อยนะครับ โอ้ นะครับนะพิมพ์อยากมาเลย โอ้โห น่ารักมาก พิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากมีวินัย ข้อสุดท้ายที่จะให้คุณฝึกวันนี้คือ คุณเนี่ยต้องเก็บชัยชนะเล็กๆ รายวันครับ ในสิ่งที่คุณทำ เช่นวันนี้คุณทำอะไรประสบความสำเร็จ คุณก็เก็บชัยชนะนะ เช่นพูดคำว่า yes ขอบคุณก็ได้ครับ thank you อ่า บางคนแบบอ่าภาษาอังกฤษหน่อย อ่า thank you อ่า yes อ่า โห โอป้าเก่งจังเลย ชมตัวเองเข้าไปครับ เช่นวันนี้คุณไลฟ์สดจบปุ๊บ โห มีคนดูตั้งห้าคน แทนที่คุณจะใช้คำว่ามีคนดูแค่ห้าคน สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ พี่มาม่า สวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ เก็บ small win เล็กๆของคุณนะครับ ที่เป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ จักรวาลไม่มีหูตาจมูกปากนะ ตั้งแต่ที่โอป้าเรียน เอ็น แอล พี มาแล้วตกผลึกเนี่ย ก็อยากจะอ่าขอบคุณมากเลยครับ พี่มาม่า ขอบคุณมากเลยครับนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับที่ติดตาม YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่ยอมลงมือทำต่อ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างการเสพให้กับตัวเอง กี่คนในที่นี้เคยรับประทานอาหารที่มันอร่อยๆไหม หรือว่าเครื่องดื่มที่มันอร่อยก็ได้ อ่ะ ชาเขียวมัทฉะก็ได้ครับ สวัสดีครับทุกคน สมมติว่าคุณกินอะไรอร่อยอ่ะ คุณอยากกินซ้ำอีกไหม คุณอยากกินคำต่อไปอีกไหม ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ สมมติว่าโอป้ากินหมูกระทะอร่อยก็แล้วกันนะ นั่นคือของโปรดโอป้าครับ โอป้าก็จะอยากกินคำต่อไป ตอนแรกว่าจะกินคำเดียวพี่ เออแบบรู้สึกกลัวอ้วนไปไปมามาหมด <laughs> หมด หมดหม้อนั่นเลยพี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสร้างการเสพให้ตัวเอง เยอะๆ ทำยังไงก็ได้ สวัสดีครับพี่ อ่ามองไม่เห็น อ่าพี่ออน สวัสดีครับ อ่ามันตัวเล็กมากนะหนังสือใน TikTok ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสร้างการเสพให้กับตัวคุณเองด้วย ด้วยการชื่นชมและขอบคุณ โอป้าขอบคุณนะที่เดินทางจากบ้านมาถึงที่ทำงานโดยปลอดภัย โอป้าวันนี้เธอเก่งมากที่เธอตื่นเช้าเนี่ยมาขึ้นเครื่องเลย โอป้าวันนี้ขอบคุณเธอนะที่เดินทางมาถึงที่พักโดยปลอดภัย โอป้าขอบคุณนะที่แบบเธอเนี่ยได้กินอาหารดีๆ โอป้าเธอเก่งจังเลยวันนี้เธอไลฟ์สดเธอมีวินัย มีกี่คนในที่นี้ครับที่รู้สึกว่าไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยทำได้ง่ายมาก เก็บชัยชนะเล็กๆทุกๆวันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้มันคือจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จ คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้เก็บชัยชนะที่ใหญ่อย่างเดียวนะเขาเก็บทุกๆเรื่องที่เป็นรายละเอียดของชีวิตสิ่งนี้เขาเรียกว่าการประณีตในการใช้ชีวิตใครในที่นี้รู้สึกว่าวันนี้เนื้อหาสั้นๆแต่ว่าทรงพลังมากเลยพิมพ์มาหน่อยครับว่าใช่สวัสดีครับพี่เอนะครับ ใครในที่นี้รู้สึกว่าวันนี้ทรงพลังเอางี้ดีกว่าพิมพ์ทรงพลังให้หน่อยติดตาม YouTube ตลอดโอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับอ่าวันนี้ก็ไลฟ์สดนะครับโอเคขอบคุณครับถ้าไลฟ์สดของเรานะครับถ้าเป็น TikTok เนี่ยจะมีทุก เก้าโมงเช้าทุกวันพุธกับเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็น YouTube นะครับจะมีทุกวันจันทร์นะครับตอน สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นเวลาประเทศไทยท่านใดที่อยู่ยุโรปนะหรือว่าต่างประเทศนะครับก็ตั้งเวลาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าอันนี้คือเป็นแบบความรู้สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับชื่นชมกับ small win เล็กๆและใช้กฎห้าวินาทีจนไปถึงห้านาทีถ้าเราแบบเคยชินกับความสบายก็ไม่เป็นไรเคยชินได้แต่ไม่เกินห้านาทีนะนั่นคือเลทสุดๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเริ่มให้ได้ก่อนแล้วตอนที่คุณเริ่มเนี่ยมันยากจริงๆนะเหมือนที่เราพูดตอนต้นแต่ตอนที่คุณเนี่ยได้ทำมันซ้ำกับบางเรื่องที่คุณอยากจะฝึกเช่นฝึกไลฟ์สดฝึกขายของใช่ไหมฝึกพูดอะไรดีฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอเริ่มน่ะมันยากครับแต่ตอนที่คุณเนี่ยสตาร์ทบางอย่างติดละมันจะ flow มากๆมันจะเหมือนมีพลังไอเดียบางอย่างพลังพลังสร้างสรรค์บางอย่างหรือพลังอะไรบางอย่างที่มันผลักดันให้เราเนี่ย ทำบ่อยๆอ่ะทำซ้ำๆแล้วยิ่งถ้าคุณเนี่ยเก็บชัยชนะเล็กๆด้วยเนี่ยยิ่งทำให้คุณอยากทำมากขึ้นจำไว้นะครับยิ่งเราเสพตัวเองที่เป็นคนสำเร็จเล็กๆทุกๆวันได้มากเท่าไหร่ เราเนี่ยก็จะมีกำลังใจและแรงกระตุ้นให้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเพราะสมองจะรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตทุกๆวัน คุณต้องสวมมงกุฎคนสำเร็จให้ตัวเองทุกๆวันสุดยอดโอ้ขี้แพงสวัสดีครับพี่ไก่คุณต้องสวมมงกุฎที่ประสบความสำเร็จให้ตัวเองทุกๆวันจะมีใครล่ะมาสวมให้คุณคนอื่นเหรอต้องชื่นชมแล้วคุณค่อยลงมือทำไม่ครับถ้าคุณต้องรอให้คนอื่นบอกว่าเฮ้ยพี่พี่เก่งจังเลยอ่ะพี่ทำไมพูดเก่งจังแล้วคุณก็แบบโอ้โหรู้สึกมีกำลังใจผิดครับ หลุมพรางนะครับหลุมพรางของการลงมือทำคือคุณติดคำชื่นชมและคำตัดสินคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคำดีที่ชื่นชมหรือว่าคำด่าหรือคำวิพากษ์วิจารณ์จำไว้นะครับถ้าเราเนี่ยจะเป็นดาวก็เป็นดาวด้วยตัวเองครับไม่ใช่ดาวจากคำพูดคนอื่นเพราะบางครั้งพอเวลาเรายึดติดว่าคนอื่นชื่นชมว่าเราพูดเก่งเราต้องเก่งอ้าววันนี้เขาไม่ชมเราแม่งแป๊กว่ะรู้สึกเฟลว่ะ มันรู้สึกว่าผิดหวัง มันรู้สึกว่าคาดหวัง เพราะมนุษย์เนี่ยชอบมีความคาดหวังจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยชื่นชมตัวเองก่อนนะ ถ้าคุณเนี่ยสวมมงกุฎให้ตัวเองได้ ที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนมิสแกรนด์อะโอ้โหวันนี้ฉันเป็นมิสแกรนด์ฉันเป็นมิสแกรนด์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันไลฟ์สด ฉันมีวินัย ฉันออมเงินตามวินัยที่ฉันตั้งไว้ ฉันก็ขายของออนไลน์ ฉันอัดคลิปตามที่ฉันตั้งวินัยไว้ ฉันโคตรสุดยอด ไม่ใช่กูแล้วจะใครล่ะ <laughs> เออ อินนะอินจริงไหมสวัสดีครับพี่นิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะช่วยบิ้วพลังงานตัวเอง เวลาคุณสร้างให้ตัวเองเป็นมิสแกรนด์ละ คุณก็อาจจะใช้ภาษากายช่วยด้วย จะทำท่าไหนก็ได้นะ แต่สมมติถ้าเกิดว่าอย่างอย่างโอป้าเนาะ ก็อาจจะใช้ท่าเรียกพลังโหนี่กูสุดยอดมากเลยเว้ย กูก็สุดยอดทั้งมึงเอ้ย แต่โอป้าจะพูดภาษาอีสานเนาะ เวลาโอป้าชมตัวเองนะคะ เพราะว่าโอป้าเป็นคนอีสานนะครับ คือไม่ได้ไปติดหรูแพงจะต้องพูดภาษากลางตลอด เพราะจริงๆเนี่ยขนาดพูดอังกฤษหรือว่ากลางก็ยังติดอีสาน <laughs> จริงๆนะ คือเป็นคนที่ พูดไทยก็ไม่ชัดนะ พูดกลางก็ไม่ชัด พูดอังกฤษก็ไม่ชัด ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าโอป้าอีสานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะบิ้วพลังงานไปด้วยจากการเก็บ small win โอ้โหแม่งเอ้ยสุดยอดถือว่าวันนี้โอ้โหวันนี้โอป้าแม่งสุดยอด วันนี้โอป้ามีไปเนี่ย สุดยอดจังเลย แล้วคุณเชื่อไหมว่าคุณแม่งจะโคตรมีพลัง ถ้าคุณทรงพลังเล็กๆอย่างเงี้ยได้ทุกวัน บ้านน่ะมันก่อสร้างมาจากอิฐดินทรายนะครับ ก่อนที่จะเป็นบ้านราคาสิบ ยี่สิบล้าน ห้าล้าน เพราะฉะนั้น ประณีตกับการใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน คุณก็จะสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ คืออยู่ในอารมณ์ของสภาวะ peak state ตลอดเวลา คือมีภาวะอารมณ์ขั้นสูงสุดที่แบบไม่ไม่ drop อ่ะ คืออะไรมาแบบรบกวนจิตใจไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานสูง มีความเชื่อ มีความคิดที่แข็งแกร่งนะ แล้วก็มีโปรแกรมนิสัยที่แข็งแกร่ง คุณเชื่อเถอะครับว่าไม่ว่าปัญหาหรืออะไรจะเกิดขึ้น คุณจะสงบเป็นนะ แล้วคุณจะรับมือกับมันได้ดี พร้อมพุ่งทะยานได้ด้วย จากที่คุณมีปัญหา กี่คนในที่นี้รู้สึกว่า โอ้โห สุดยอดมากๆ พิมพ์มาเลยครับว่าสุดยอดนะครับ โอ้ คนใน TikTok สวัสดีครับพี่อารีอ่ะ อ่ะ พี่ อ่า พี่อ้อย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นในเพจ Facebook อาจจะแบบเอียงๆกล้องหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังย้อนหลังนะครับ ก็ฟังที่เพจโอป้าอีสานได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรีบ ถ้าไม่รีบนะครับ ก็ฟังย้อนหลังที่ช่อง YouTube นะครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะลงคลิปที่เราไลฟ์สดให้ โอเคไหมครับ แต่ก็มีบางคลิปนะที่ไม่ได้ลงจริงๆ เพราะบางอันเนี่ยก็อยากจะให้ special กับคนที่อยู่ตรงนั้น เช่นบางวันขึ้นจอนะ แล้วก็แบบเขียนคีย์แพง ก็อยากจะให้คนที่อยู่ตรงนั้นเขาได้ฟังจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางคลิปที่ลงและก็ไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube โอปป้าอีสาน แล้วก็เพจโอปป้าอีสานนะครับ สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตอย่างทรงพลัง แล้วก็ Peak State นะครับ เรามีสองแบบนะครับที่จะทำให้คุณจอยโปรแกรมนะครับสำหรับคนที่อยากฝึกนะ อันแรกครับมีสัมมนาแหกหัวรวยนะครับ ซึ่งเป็นรอบออนไลน์วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ เรียนที่บ้านคุณได้เลยนะครับ เรียนสดแล้วก็เรียนย้อนหลังได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสัมมนานี้จัดทั้งวันเลยครับ เราจะ แก้คุณนะครับ แก้แกะปลดล็อกและติดตั้งในเรื่องของเงิน นะนิสัยการ manage ในเรื่องของเวลานะการ manage ในเรื่องของเวลานะในเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วคุณจะได้รับกระบวนการที่จะฝึกกระบวนการ Money Mindset ด้วยนะครับ เป็นวันที่ สิบแปด เนาะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษอยู่ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจสมัครนะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ โปรช่วงนี้นะ ปกติเนี่ยเราขายบัตรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนนี้เรายังมีโปรอยู่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสัมมนาแหกหัวรวยรุ่น สิบ ออนไลน์นะครับ ก็เป็นราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ โอ้โห ราคาดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นปกติเนี่ย สี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ในรอบนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นเดือนธันวาคม อยากจะให้พี่เตรียมความพร้อมก่อนปีใหม่นะครับ สัมมนาของเราเนี่ยจัดมา สิบ รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเจอตัวสดนะครับ เราเจอกันวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เจอตัวแบบสดสัมมนา เอ็น แอล พี เต็มรูปแบบ และเต็มไปด้วยกระบวนการของการใช้ process เอ็น แอล พี นะครับ อันนี้คือคุณต้องการเจอกับโอป้านะครับ แล้วก็ต้องการแบบ เขาเรียกว่าดี เปลี่ยนพลังงานคนละหน้าตักนะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอเนี่ยมันคนละรูปแบบเนาะ ตอนที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยมันก็ทำได้แค่อธิบายคุณบางส่วนเท่านั้นนะครับ และกิจกรรมบางอย่างเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยู่กรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สามารถไปเจอกันได้นะครับ เราจะจัดสัมมนาแหกหัวรวยรุ่น สิบเอ็ด นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกา เลี้ยงข้าวคุณด้วยครับ ไม่ต้องกลัว มีข้าวมีเครื่องดื่มให้พร้อมสรรพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสอบถามราคาของเรามาได้นะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลกิจกรรมของสัมมนาแหกหัวรวยมาได้ ใครชอบเข้ารอบออนไลน์ก็มารอบออนไลน์นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใครชอบรอบออฟไลน์นะครับ ก็มาออฟไลน์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นของรอบออฟไลน์อยู่นะครับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์อยู่ที่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ครับ สำหรับบัตร General นะครับ ซึ่งคุณจะได้ชีตเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ offer นะครับ ของตัวนี้ก็คือคุณจะได้นะครับ Zoom Group Coaching เกี่ยวกับเรื่องของเงิน นะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายคุณเพิ่มเติมจากสัมมนาสด เป็นรูปแบบของออนไลน์เพิ่มอีก สี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นมูลค่านะครับ ทั้งหมด หนึ่งแสน บาทนะครับ ที่เป็น offer ให้กับคุณ และถ้าเกิดว่าใครสมัครรอบของออฟไลน์นะครับ คุณจะได้ offer ต่อไปนี้ครับ คุณจะได้ฟรีสัมมนาในวันที่ สิบแปด ธันวารอบออนไลน์ด้วย โอเคไหมครับ ใครรู้สึกว่าว้าวนะ พิมพ์ว้าวมาหน่อยนะ พี่หลานก็เคยมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เรามีเลี้ยงข้าว มีเครื่องดื่มให้นะครับ ใครสนใจก็ลองกดไปที่ ไลน์ S I O P P A E S A N นะครับ หรือใครอยู่เพจโอป้าอีสานก็ inbox ที่เพจได้นะครับ แต่แนะนำเข้าไปที่ ไลน์ แอดก่อนก็ได้นะครับ ไลน์ S I O P P A E S A N นะครับ ถ้าเป็นรอบออนไลน์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ อันนี้เป็นโปรนะ เพราะปกติเนี่ย คนที่เคยเข้าออนไลน์เขานะ เทคอยู่ที่ราคา สี่พั เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นโปรที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะแก้เกมการเงินนะอยากจะแก้พลังงานแล้วก็ set up นิสัยใหม่นะครับซึ่งแน่นอนครับเรามีประสบการณ์ในการช่วยลูกศิษย์เนี่ย transformation บางคนเนี่ยติดหนี้ถังแตกโรงงานจะปิดนะครับตอนนี้เขามีเป็นสิบล้านกันแล้วก็มีนะพี่มีคนทะลุหกหลักเจ็ดหลักเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีคนที่ทะลุทะลวงไปถึงยี่สิบล้านนะครับและสำหรับคนที่มาฟังรอบสดนะครับเราก็จะมีเพื่อนๆเราเนี่ยที่เคยผ่านสัมมนาแหกหัวเรือมาแล้วเราได้ผลลัพธ์เป็นเงินล้านมาแชร์ให้เราฟังดีไหมครับ อ่าดีมากเลยนะพี่หลานมาอีกรอบไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เราจะมีเพื่อนๆเรามาแชร์สี่คนซึ่งเขามาทั้งจากกาญจนบุรีมาจากโคราชโอ้โหมาจากขอนแก่นก็มีนะครับและเขาจะมาแชร์ผลลัพธ์ของเขาให้ฟังว่าเขาใช้เทคนิคที่เรียนในสัมมนาเนี่ยไปสร้างเงินล้านยังไงและพวกเขาเหล่านี้ครับเป็นคนที่ถังแตกมาก่อนครับคือไม่มีเงินจะเข้าสัมมนาใช้คำนี้ดีกว่านะเป็นคนที่ขอผ่อนเข้าสัมมนาโอป้าสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถผ่อนได้นะครับอ่าแม่หลานเรียนยังไม่จบ <laughs> เออยังมีผลลัพธ์เลยค่ะนั่นไงแต่ว่าพี่หลานเคยเข้ามารอบสดแล้วจริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบเข้ารอบออนไลน์ก็มาได้นะครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถ้าเกิดว่าคุณสมัครรอบออฟไลน์สี่ศูนย์เก้าศูนย์มีอาหารมีน้ำให้นะครับแล้วก็ offer ของเราคือมีสอนต่ออีกสี่ชั่วโมงใน Zoom นะครับที่จะลง detail ของคุณเลย นะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณเรียนฟรีวันที่สิบแปดธันวาเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกแบบไหนก็ไม่มีผิดครับแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากให้มาเจอกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เจอกันนะครับเขา on process กับโอป้านะครับโอป้ารู้ครับ ในเรื่องของพลังงานคุณโดยเฉพาะการเจอตัวเนาะมันไม่เหมือนกับการเจอในกล้องเนาะเจอในกล้องเนี่ยก็ระดับหนึ่งครับจริงๆในกล้องเนี่ยเราก็สร้างคนมีเงินล้านมาหลายคนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้รอบสดเนี่ยมันก็จะ powerful กว่านะครับคุณจะได้ทำ process เอ็น แอล พี เยอะมากๆนะครับ